สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรนะคะ มาดูกันค่ะว่า 16-31 มกราคมนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ ขอขอบคุณด้วยใจจริงๆค่ะ มาดูธาตุดินค่ะ เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างอารมณ์ของคุณช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วอะนะคะ เหนื่อยกับการที่แบบว่าพยายามอยากจะเอาชนะหัวใจเขาอะเนื่องด้วยว่าหนึ่งอาจจะเป็นเพราะฝ่ายเขาเองมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้าไม่ใช่มีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงอะคือไม่คุณก็เขาละค่ะนะคะว่าอาจจะมีใคร มีคนอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ แล้วมันเป็นความรักความลุ่มหลงที่คุณมีมอบให้เขาเต็มๆเรามองว่าเป็นความลุ่มหลงด้วยอีกต่างหากนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้คุณไม่รู้เลยว่าหนทางเลือกข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่เรามองว่าใจของคุณจริงๆ คุณก็ยังคงไม่ลืมเขานะคะ แต่ตัวเขาเองนี่แหละคือหมายถึงว่ามีคุณคนเดียวไม่พอนะคะ ใจของเขาว่ามีคุณคนเดียวไม่พอแน่ๆอยู่แล้วล่ะคือเป็นความรักก็มีความรักให้กันแหละ แต่ความรักที่เขามีมอบให้คุณมันกลับกลายเป็นความรักที่แบบว่าคุณอาจจะรู้ว่าเขาก็มีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือก แล้วเขาก็ไม่รู้จักพอ ไม่รู้จัก เขาเรียกว่า ไม่รู้จักพอที่ว่าจะมีคุณอยู่คนเดียวนะคะ นี่คือสิ่งเดียวที่คุณคิดอยู่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะยากละ น่าจะไม่ไหวละ น่าจะเหนื่อยละนะคะ นี่คือประเด็นความในใจประเด็นเรื่องราวของคุณตอนนี้นะ บางคู่บางคนนะคะ อาจจะมีปัญหากันก่อนแล้วด้วยนะเนี่ย แล้วก็เกิดการห่างเหินกันมาน่ะนะคะ แต่ใจของคุณเรามองว่าคุณยังตัดเขาไม่ขาดอ่ะ คุณรู้อยู่ว่าวันข้างหน้ามันหนทางที่จะย้อนกลับคืนมา แบบเดิมรักกันแบบเดิมมันลิบหลี่มันน้อยเต็มทีนะคะ คุณก็ยังคงมีใจให้เขา เดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ ฝั่งเขาบ้างเอ่ยว่าจะเป็นยังไงสำหรับคุณ พฤษภกันย์มังกรนะคะ มาดูนะคะ ว้าว เรามองว่า ตอนเนี้ย เขาคิดถึงคุณ นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเริ่มรู้ตัวด้วยสัญชาตญาณของเขาเอง หรืออะไรก็แล้วแต่ว่า วันเวลาเก่าๆมันมีความหมาย วันเวลาที่ผ่านมามันมีความหมาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใจอยากจะกลับมาไหม เรามองว่าใจเขาอยากจะกลับมา แต่เนื่องด้วยว่ามันมีเรื่องราว ว้าว มันมีเรื่องราวของการห่างเหินกันมาละ เขาตอบมาแบบนี้ว่ามีเรื่องราวของการห่างเหินกันมาแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งว่า มันมีเรื่องราวของหนึ่ง ความเป็นไปได้มันน้อยนะคะ ตรงนี้ก็ทำได้แต่คิดอย่างเดียวเองจริงๆค่ะ คิดอย่างเดียวว่า คิดถึงคุณอะอยากกลับก็อยากกลับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้ตัวเองไงว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีเรื่องราวที่ว่าทำไม่ดีกับคุณมา หลอกลวงคุณมา หรือ ปิดบังอะไรกับคุณอยู่นะคะ มันเป็นเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์ใจหัวใจต่อกันน่ะทำได้แต่เพียงว่าคิดถึงแล้วบางห้วงบางอารมณ์เท่านั้นเองล่ะค่ะที่เขาอยากจะหันมาเคลียร์ใจกับคุณน่ะ อาจเป็นเพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะเริ่มรู้ว่าทุกสิ่งอย่างอ่ะ มันเหมือนใจเขาอ่ะยังคงมีคุณนะคะ ยังคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหน แต่เขาก็รู้อยู่เช่นกันว่าที่เขาทำเนี้ยมันทำให้คุณผิดหวัง มันก็เลยทำได้แต่คิดอย่างเดียวนะคะทำให้ผิดหวังแล้วก็ทำได้แต่คิดว่าอุ้ยมันไม่น่าจะเป็นจริงแล้วล่ะทำคุณขนาดนี้แล้ว การจะกลับมาแบบเดิมมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้ว นี่คือเหตุการณ์ของเขานะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่า ความในใจของชาวดินนะคะ จะสื่ออะไรเขารับรู้บ้าง เรื่องราวอาจจะไม่ตรงกับใครเลยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ขอดูความในใจของชาวดินค่ะ มันมีประเด็นเลยนะคะ เรามองว่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นจริงๆ ที่เขาฟ้องมาคือหนึ่งเวลาคุณกับเขามีปัญหากันน่ะ ไม่ยอมหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันเลยอ่ะ นี่คือสิ่งที่คุณรู้ตัวเองตอนนี้นะคะ ด้วยสัญชาตญาณคุณบอกเช่นกันละแล้วอีกอย่างหนึ่งสัญชาตญาณคุณฟ้องว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ว่ามันเพิกเฉยต่อกัน มันนิ่ง มันไม่ไหว มันหมดความหวาน มันไม่มีการเติมเต็ม มันไม่มีการแบบว่า ต่อยอดกันอะรักกันมาอยู่ดีๆ แล้วมันก็ค่อยๆนิ่ง ค่อยๆนิ่งอะไรประมาณนี้ ทำให้ เขาเป็นฝ่ายเดินออกจากชีวิตของคุณไปนะคะ เรามองว่าเขาเป็นฝ่ายเดินออกไปเลยแหละ แล้วก็ไม่มีการหันมาเคลียร์ใจคุณด้วย ด้วยอารมณ์ด้วย ด้วยความรู้สึกที่เขาอยากจะทำด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำไมเรามองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็น่าจะเป็นฝ่ายชาวดินนั่นแหละ คุณก็พยายามแล้วอะนะคะ ถึงแม้ว่าคุณรู้ตัวว่ามันนิ่ง มันไม่มีเติมเต็มความหวาน แต่คุณก็พยายามผลักดันนะคะ ให้ความสัมพันธ์ของคุณอะให้แบบว่าอย่าล้มนะ อย่าถึงคราวที่ต้องห่างเหินกันเลยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ตรงนี้ มันล้มหายไปน่ะ ทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะล้มแล้วอะไรประมาณนั้นด้วย คิดถึงไหม เรามองว่าคิดถึงค่ะนะคะ คุณน่ะ มอบให้เขาเต็มเปี่ยมแหละ คุณคิดว่าเขาก็คือคนเดียวที่คุณปรารถนาไว้ในใจ แล้วก็ต่อให้ทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้ เขาก็ยังไม่มีใครมาสามารถแทนที่เขาได้ความในใจของคุณนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคุณรู้ชะตาตัวเองเท่านั้นเองว่ามันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อะแล้วเรื่องราวตรงนี้ปัญหามันก็ราคาซังมาแบบนี้ด้วย โดยที่ว่าอาจจะเป็นฝ่ายเขา ทิ้งไป แล้วก็ทิ้งปัญหาไว้ตรงนี้ ให้คุณมานั่งแบบว่าทำไม มานั่ง มีคำถามกับตัวเองว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้นะคะ มีเรื่องราวของหนึ่งนะ เวลาคุณเขาฟ้องมาจริงๆค่ะ ว่าเวลาคุณมีปัญหาอะไรกันเนี่ย คุณไม่เคยปรับความเข้าใจกันเลย มีแต่การเอาชนะกัน มีแต่เรื่องราวของ ความคิดเห็นต่างกัน พอคิดเห็นต่างกันปุ๊บก็ไม่ยอมปรับความเข้าใจละ ต่างคนต่างหาย ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ นี่คือความรู้สึกหรือความในใจของชาวดินนะคะ เดี๋ยวมาดูความในใจของเขาคนนั้นของชาวดินบ้างค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ว้าว โอเคค่ะ ฝั่งเขาอ่ะเขาบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มมองมีเป้าหมายของตัวเองแล้วจริงๆค่ะนะคะเขามองหาความสุขแล้วก็ความสำเร็จในชีวิตของเขาแล้ว แต่ถ้าในลักษณะความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันน่าจะขึ้นมาว่าเขายอมปล่อยให้คุณไปมีชีวิตอิสระดีกว่าไหม โดยที่เขาโอเคเขาก็เจ็บไม่ใช่ไม่เจ็บนะคะ มันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาแทรกแซงด้วยอ่ะ เป็นเรื่องของไม่ใช่ครอบครัวอย่างเดียวนะคะ มันมีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงด้วย อาจจะเป็นเพราะว่า ถ้าคุณกับเขาไม่ได้เป็นครอบครัวกันอยู่ดีๆอยู่แล้วเนี่ยเรามองว่าเขาน่าจะมีใครมาก่อนหน้านี้ นะคะทั้งที่ เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าอดีตเขาก็เคยมีความสุขร่วมกันกับคุณนะคะแต่ตอนนี้เขากลับมองความสุขความสำเร็จในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินของเขามาเป็นหลักดีกว่าโดยที่ว่าพยายามจะไม่ได้สนใจเรื่องราวของคุณละต้องยอมปล่อยคุณออกไปทั้งที่ตัวเองอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันคือมันนอกเหนือจากสถานการณ์ตรงนี้มันนอกเหนือความสามารถที่เขาจะกู่กลับอะเรามองว่าแบบนี้นะมันนอกเหนือจากความสามารถเขาแล้วมันเลยจุดความสามารถเขาแล้วอะค่ะนะคะปัญหาตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหาของเขากับคุณละมันเป็นปัญหาของคนอื่นที่ว่ามันมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกด้วย มันก็เลยอาจจะกลายเป็นว่าทำให้เขาเนี่ยล่ะ ต้องเป็นฝ่ายนะคะเป็นฝ่ายแบบว่าโอเคปล่อยคุณไปนะให้คุณ มีดีกว่านี้นะได้ดีกว่านี้นะอะไรประมาณนี้ค่ะโดยที่ตัวเองพยายามนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้นะคะ ไม่สนใจจริงๆค่ะแล้วก็ไม่คิดจะสนใจด้วย มองเห็นว่าสนใจความสุขความสำเร็จตัวเองมาเป็นหลักแล้วอะค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินด้วยนี่คือความในใจของเขานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งไม่ใช่เรื่องหน้าที่การงานการเงินก็น่าจะเป็นเรื่องของความสุขของเขากับคนอื่นนั่นเองแล้วล่ะนะตรงนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่า แนวโน้ม15วันค่ะของชาวดินนะคะ แนวโน้ม15วันจะเป็นยังไงบ้างพฤษภกันมังกร มาดูแนวโน้ม15วันของคุณค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณแล้วสรุปเขาจะให้อะไรคุณบ้าง หัวใจของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนมาดูกันนะคะ โอเคค่ะ เรามองว่าคุณก็เริ่มจะหาความสุขเข้าหาตัวเองบ้างแล้วล่ะ นะคะ โดยที่คุณ มันเหมือนกับว่าหนึ่ง ศักดิ์ศรีด้วยอ่ะ เรามองว่าศักดิ์ศรีด้วยนะคะ ศักดิ์ศรีของคุณน่ะ มันเหมือนกับว่ามันค้ำอยู่อ่ะ มันก็เลยทำให้คุณคิดว่าคุณเริ่มมองเห็นความสุขของตัวเองละ อาจจะเป็นเพราะว่า คุณแอบน้อยใจก็เป็นไม่ได้ ที่เขา มันมีเรื่องโกหกมีเรื่องการปันใจมีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นหรือแม้แต่กระทั่งว่าก่อนหน้านี้ เขาหลอกคุณเขาหลอกคุณทุกสิ่งอย่างนะคะ มันก็เลยทำให้คุณ รู้ว่าอะไรก็ตามเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ มันไม่คงที่มันไม่คงเดิมมันเปลี่ยนแปลงแล้วอีกอย่างประเด็นที่เขาฟ้องมาก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเริ่มรู้ตัวหรือคุณรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันลักษณะที่ว่า มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ แต่คุณรู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความมั่นใจอ่ะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ได้มั่นใจกับเขาเลย หรือเขาไม่มีความมั่นใจในตัวคุณเลย อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าจะ แค่ทำได้แต่ว่าหาความสุขเข้าหาตัวเองแล้วใจนึงก็คิดเสียดายเขา แต่ใจนึงคุณมั่นใจตัวเองตรงที่ว่าหนึ่งทุกวันนี้มันไม่สามารถจะเป็นดังเดิมได้แล้วล่ะ ก็พยายามหาความสุขเข้าหาตัวเองละ มองความสำเร็จหรือมองการงานการเงินของตัวเองมาก่อนแล้วล่ะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันนอกเหนือ เขาเรียกว่าอะไร มันนอกเหนือความสามารถที่คุณจะทำได้แล้วอ่ะ เป็นอะไรที่เราเห็นว่าคุณท้อด้วยล่ะนะคะ มันท้อถอยแล้ว มันไม่ไหวแล้ว มันความท้อตรงนี้มันกลับกลาย มาทำให้คุณคิดว่าคุณเอาเรื่องหน้าที่การงานมาก่อนดีกว่า ไม่เป็นไร ถ้าเรื่องของเขามันไม่สามารถจะกลับมาดังเดิมได้ ก็ทำได้แต่เก็บเขาไว้ในใจเท่านั้นเองว่าครั้งหนึ่งคุณรักเขาแล้วครั้งหนึ่งคุณคิดว่าเขาไม่มีใครมาแทนที่เขาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างว่าจะเป็นยังไง มันเป็นการห่างเหินน่ะ เรามองว่าเป็นการห่างเหินแล้วก็เรื่องราวมันอาจจะนิ่งหรือมันอาจจะแบบ มันไม่ได้เติมเต็มอะไรให้กันด้วยค่ะ มันยิ่งห่างเหินยิ่งถดถอย พอยิ่งห่างเหินยิ่งถดถอย ความเป็นไปได้มันเลยลิบหลี่เต็มทนน่ะ เรามองเห็นแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะคะ คนคนนั้นของพฤษภกันมังกรจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เจ็บค่ะ เจ็บจริงๆ เที่ยวนี้เขาก็เจ็บจริงๆนะคะ ไม่ใช่ไม่เจ็บ มันเหมือนกับครั้งหนึ่งเคยรักกันอะแล้วความรักครั้งนี้มันไม่สามารถไปไกลได้ไปไหนได้อะ มันก็เลยทำได้แต่เสียความรู้สึกแล้วก็เสียดายเวลา เสียดาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ร่วมสร้างกันมานะคะ คิดถึงไหม ถ้าจะบอกว่าคิดถึงก็คิดถึงอะ แต่มองว่าเขาเลือกที่จะนิ่งดีกว่า ใจรักไหม เรามองว่าใจรักนะ แต่ถ้าเลือกระหว่างความรักและความจริง เรามองว่าเขาเลือกความจริงที่เขาต้อง move on อ่ะ เขาต้องมีอนาคตมีความสุขความสำเร็จเพื่อตัวเอง นี่คือสิ่งที่ แนวโน้มของเขานะคะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อยนะคะว่าจะเป็นยังไง ว้าว เขาทำอะไรไม่ได้ค่ะนะคะ ตรงนี้มันมีเรื่องราวของการบล็อกกันด้วย มันมีเรื่องราวของการตัดขาดกันด้วย อาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็เป็นไปได้ว่า โอเค ฉันเหนื่อยละ ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันจะหาความสุขความสำเร็จให้กับตัวเองละ ก็ตัดจบเลยก็แล้วกันอะไรอย่างนี้นะคะ การติด มันเหมือนกับว่าการตัดขาดตรงนี้มันขาดการติดต่อนะ เรามองแบบนี้นะ เป็นการขาดการติดต่อก็เลยทำได้แต่รู้สึกว่าโอเค มันน่าจะเป็นแบบนี้แล้วแหละ มันไม่น่าจะไปไกลมากกว่านี้แล้ว มันน่าจะจบจริงๆนะคะ ตัดคุณได้ไหม เรามองว่ามันเป็นอะไรที่ตัดไม่ได้เพราะความลุ่มหลงมากกว่านะคะ มันขึ้นมาในลักษณะที่ความลุ่มหลงด้วย เสียดายก็เสียดายอ่ะ แต่มันมีเรื่องราวของบุคคลอื่นชัดเจนมาก มันเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มันน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้ไม่คุณก็เขา น่าจะมี คนอื่น นะคะ คนอื่นตรงนี้อาจจะมาก่อนคุณก็เป็นไปได้ โดยที่ มันเหมือนกับว่าคุณก็น่าจะรู้ด้วยอ่ะ ไม่ใช่ไม่รู้นะคะ แต่เขาก็โกหกปิดบังคุณมาตลอดอ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวมาดูบทสรุปให้นะคะสำหรับชาวดินว่าจะเป็นยังไง เขาบอกว่าชาวดินคะ ตัวคุณน่ะ เริ่มจะหาความสุขเข้าหาตัวเองแล้วจริงๆล่ะ เรามองแบบนี้นะ แต่มันค้านกับใจคุณน่ะ บางครั้งใจคุณก็เหมือนกับคุณก็รอคอยโอกาสว่าสักวันเขาจะมาพูดคุยมาเคลียร์ปัญหากับคุณที่มันค้างคากันนะคะ แต่เราเชื่อว่า คุณชั่งน้ำหนักแล้วอ่ะ คุณชั่งน้ำหนักว่าการรอคอยตรงนี้มันหมดโอกาสนะคะ โอกาสมันน้อย มันไม่มีการเคลื่อนไหว มันไม่มีอะไรเลย ถึงแม้ว่าต่อให้โอกาสไม่น้อยก็เถอะ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาคงไม่ได้ปล่อยคนอื่นแน่นอน เขาคงยังอยู่กับคนอื่น แล้วเขาก็ เหมือนกับไม่ได้มีคุณคนเดียวอะตรงนี้แหละคือประเด็นเลยนะคะ คือหนึ่งทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอยากเริ่มหาความสุขเข้าหาตัวเองบ้างละ คุณอยากเป็นอิสระ คุณอยากจะปลดปล่อย คุณอยากจะจริงจังในเรื่องของ หน้าที่การงาน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร หน้าที่การงาน แล้วก็หน้าที่การเงินของตัวเองนะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าตัดเขาได้ไหม เรามองว่าคุณไม่ได้ตัดเขาหรอก ใจของคุณมันลักษณะที่ว่า คุณยังไม่เคลียร์พลังงานหัวใจของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ แต่ในสภาพความเป็นอยู่อ่ะ มันเหมือนว่าทุกอย่างมันเคลียร์แล้วอ่ะ มันไม่น่าจะ ไปต่อได้ประมาณนี้นะคะ นี่คือบทสรุปให้กับชาวดินนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ เห็นว่าทุกวันนี้ชาวดินยังคงมีความคิดถึงเขาอยู่ตลอดอะถึงแม้ว่าบางห้วงบางอารมณ์เราเห็นว่าคุณ ทำไมคุณเลือกที่จะหาความมั่นคงให้กับชีวิตเป็นหลักอะค่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าคนโสดของชาวดินค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดของชาวดิน ว้าว มันมีบางสิ่งบางอย่างเป็นนัยยะที่เขาบอกว่า สัญชาตญาณคุณอะเขาบอกว่าคุณเลือกอยู่กับ หนึ่ง เหตุการณ์เป็นจริงสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วจะอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะคะนี่คือสัญชาตญาณที่เขาบอกคุณมาแบบนี้แล้วคุณก็พยายามอยากจะทำใช้ชีวิตตรงนี้ คือไม่อยากจะคิด หนักไม่อยากจะคิดเยอะไม่อยากจะคิดแบบว่า อะไรที่ว่าทำให้คุณเครียดแล้วล่ะนะคะนี่คือเหตุการณ์ของชาวดินคนโสดนะ แล้วก็คิดว่าคุณอะเหมือนกับคุณปรับสภาพตัวเองได้ดีกว่าปรับสภาพจิตใจได้อยากจะใช้ชีวิตแบบว่าหนึ่งเรามองเห็นว่าคุณอยากปล่อยตัวเองอะให้เป็นอิสระเสรีแล้วก็ เหมือนกับ อยากมีความสุขอยากเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองบ้างแล้วนะคะเริ่มมองเห็นเหมือนกับว่าคุณเริ่มมองเห็นว่าตัวเองมีค่ามากเพียงพอแล้วล่ะถึงแม้ว่าไม่มีใครเรามองว่าถึงแม้ว่าคุณรู้อยู่ว่าสภาพตัวเองตอนนี้เป็นยังไงนะคะคุณก็ยอมรับมันได้แล้วอะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเขาบอกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงสภาพจิตใจตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากจะมีชีวิตที่มันมีความสุขมีความสดใสไม่อยากจะไปยึดติดกับอะไรแล้วอีกต่อไปนะคะนี่คือสภาพจิตใจคนโสดนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะ มีใครเข้ามาบ้างไหม ว้าว บางครั้งทำไมเห็น ชาวดินคะคุณเหมือนกับว่า คุณอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างอ่ะ มันขึ้นมาว่าโอกาสอะค่ะนะคะแล้วโอกาสจริงๆอะเขาบอกว่าโอกาสความสุขอะมันรออยู่รอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วเพียงแต่ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างไหมนะคะ มีคนเข้ามานะเรามองว่าจริงๆคุณอยากเปิดด้วยแหละใจนึงอะ มีคนเข้าหาคุณด้วย แต่เรากลับมองว่าบางห้วงบางอารมณ์อ่ะคุณยังคงมีความรู้สึกว่าคุณผิดหวังจากเรื่องราวในอดีตทำให้ คุณบางครั้ง ใส่ใจในเรื่องของหน้าที่การงานดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ อีกทั้ง ถ้าจะบอกว่ามีคนเข้าหาคุณไหม เรามองว่าคุณบอกว่าตัวคุณเองอะถ้าวันที่คุณพร้อมแล้ววันที่คุณโอเคแล้วเคลียร์พลังงานลบหมดแล้วในสภาพหัวใจของคุณอะคุณก็อยากจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะนี่คือความหวังของคุณเหมือนกันแหละว่าคุณก็อยากจะมีใครสักคนที่เป็นคนดีลักษณะมอบความสุขเข้ามาให้ในอนาคตอันนี้คือความคิดของคุณนะถึงแม้ว่าทุกวันนี้มันจะมีอะไรที่ว่านิดนึงที่คุณปิดกั้นสภาวะตัวใจอ่ะเพื่อเหมือนกับว่าเคลียร์พลังงานตัวเองไม่หมดอ่ะเคลียร์ความรู้สึกที่ว่าผิดหวังล้มเหลวความรู้สึกที่ว่า ถ้าจะบอกว่าเป็นความรู้สึกที่คุณถูกเทก็เป็นไปได้นะคะ ทำให้มันเหมือนกับคุณเข้มแข็งแข็งแกร่งมากขึ้นน่ะพยายามก้มหน้าก้มตาทำมาหากินอย่างเดียวอ่ะเพื่อให้ขอตัวเองมีเงินเยอะๆนะคะแล้วเรามองเห็นว่าชาวดินช่วงนี้คุณจริงจังในเรื่องบอกว่าเรื่องการเก็บเงินมากเลยอยากจะได้อะไรไม่ทราบนะแต่รู้ว่าคุณจริงจังมากๆอะค่ะนะคะนี่คืออาจจะเป็นหนทางเลือกทางสุขความสุขของคุณก็เป็นไปได้แต่เขาบอกมาว่าความสุขของคุณน่ะจริงๆอะค่ะนะคะรออยู่ข้างหน้าแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าคุณจะเปิดใจยอมรับมันไหมเท่านั้นเองนี่คือเขาแนะนำคุณมาอย่างนี้นะเดี๋ยวมาดูค่ะ แล้วความสุขจริงๆอ่ะมันเป็นความสุขที่เลือกได้ด้วย ดูหน่อยนะคะว่าคืออะไร บางห่วงบางอารมณ์เรามองเห็นว่าชาวดิน มาตรฐานการเลือกคู่คุณก็น่าจะค่อนข้างจะนี่หน่อยนะ เวลาคุณเลือกอ่ะคุณเลือกนานคิดช้าแล้วก็มันไม่ได้คิดช้าหรอกค่ะคุณอาจจะ ต้องไตร่ตรองอ่ะเพราะว่าคุณอาจจะเคยมีบาดแผลมาแล้วอ่ะแล้วก็ตอนนี้ถ้ามีใครจริงๆคุณก็ไม่อยากจะยึดติดด้วยยังอยากจะคุยเรื่อยๆก่อนนะคะยังไม่อยากจะไปคิดถึงว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง หรืออะไรอย่างนี้ขอศึกษาดูใจไปนานๆอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะนี่คือคนโสดของชาวดินนะเดี๋ยวมาดูนะคะ ว้าวโอเคค่ะ ถ้าจะบอกว่า ถ้าจะมีใครเข้าหาคุณ ว้าวมีนะคะมีคนเข้าหาคุณนะคะอาจจะพบกัน ในลักษณะที่หนึ่ง คุณเที่ยวมาคุณพักผ่อนมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าการเข้าหาคุณเนี่ยเรามองว่าคุณยังไม่จริงจังอ่ะคุณยังไม่อยากจะลงหลักอ่ะคุณยังแบบว่าขอก่อนนะคะขอให้ช่วงนี้คุยกันไปเรื่อยๆก่อนยังไม่เขาบอกว่าใจคุณยังมีบาดแผลอยู่เลยยังไม่กลับมาเต็มร้อยนะคะแต่ถ้ามีใครเข้าหาคุณไหมมีนะคะอยู่ที่ว่าคุณปิดกั้นอ่ะ เขาบอกว่าปัญหาของคุณคือปัญหาเดียวค่ะคือ เรื่องราวความในใจของคุณคุณยังเคลียร์ไม่หมดนะคะคุณยังคงมีความรู้สึกว่าคุณ เหนื่อยเรามองว่ามันเหนื่อยนะเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์ที่ว่ามันไม่สู้ดีสำหรับคุณเลยทำให้คุณไม่อยากจะยังไม่พร้อมต้องใช้คำว่าไม่พร้อมดีกว่าที่ว่าจะจริงจังกับใครนะคะเพราะว่าเรามองเห็นว่าชาวดินช่วงนี้คุณตั้งหน้าตั้งตา สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก้มหน้าก้มตาทำงานเพื่อเก็บเงินอย่างเดียวเลยค่ะและจริงจังในเรื่องการเก็บเงินด้วยที่เห็นนะ มันก็เลย ว้าว โอเคค่ะ แต่เขาย้ำมานะว่าความสุขอะรออยู่ตรงหน้าแล้ว เพียงแต่ว่ารอวันเวลาที่คุณจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเท่านั้นเองนี่คือเรื่องราวคนโสดของชาวดินนะคะ มีค่ะมีคนเข้ามาน่ะเพียงแต่คุณคุยไปเรื่อยๆล่ะคุยได้ไม่เป็นไรไม่เสียหายเพราะเขาบอกว่าความสุขอยู่ที่คุณเลือกว่าจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองบ้างไหมเท่านั้นเองคลิปนี้ของชาวดินก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ